มาปรับพลังงานคลื่นสนามแม่เหล็กนะครับ ให้เรามีสุขภาพการงานการเงินที่ดีขึ้นโดยการสร้างสมาธิ ด้วยระฆังทิเบต EP ที่ 10 แล้วนะครับ เราเดินทางมาถึง EP นี้นะครับ ใครที่นะครับ ได้รับประสบการณ์อะไรดีๆ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมเอาละครับนะอาจารย์จะเริ่มในการเคาะระฆังทิเบต 3 ครั้งนะครับ ในการเริ่มต้นและอีก 3 ครั้งในตอนจบนะครับผม นะเพื่อให้การเตรียมตัวนะครับในการเข้าสมาธิเตรียมตัว นั่งในที่ที่สงบสงบหรือบางท่านก็จะนอนไปเลยก็ได้นะครับ การเคาะระฆังทิเบตนั้นจะทำให้คุณนะครับ มีการตื่นตัวนะครับ3 ครั้งเพื่อตั้งใจเข้าสมาธิ ครั้งที่1นะครับ ฟังเสียงระฆังทิเบตจนเงียบลง ตามเสียงระฆังมาครั้งที่2หลับตาผ่อนคลายปล่อยใจให้ว่าง เงียบสนิทในใจเราครั้งที่3เปิด ใจให้ว่างเข้าสมาธิ ปล่อยใจให้ว่าง ปล่อยใจให้ว่าง อนุญาตให้เสียงของระฆัง ไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เซลล์ทุกส่วน อะไรที่กลึง อะไรที่ตึงแข็งเกร็ง ขอให้ คลี่คลาย ผ่อนคลายใจให้ว่าง เหมือนเราอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ อยู่กับปัจจุบัน จินตนาการถึงแสงสีทองที่มาจากจักรวาล เข้ามาที่กลางกระหม่อมของเรา และเข้าไปในทั่วสารพางกาย กล้ามเนื้อทุกส่วน เส้นเลือด เซลล์ทุกเซลล์ มีความแข็งแรง ผ่อนคลายความอ่อนล้าออกไปจนหมด จุดไหนในร่างกายที่มีอาการเจ็บปวด จินตนาการว่าจุดนั้นคือความมืดดำ แล้วแสงสีทองก็เข้าไปส่องสว่างที่จุดดำนั้น ค่อยๆถักทอ จนจุดดำนั้นหายไป ทันใดนั้น ตรงจุดที่เจ็บปวด ก็จะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เกิดการซ่อมแซมและเติมเต็มทุกอย่างผ่อนคลายใจของเราเบาสบาย ค่อยๆรู้ตัว เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ร่างกายกระฉับกระเฉง แข็งแรง ตื่นตัว เอามือวางไว้บนศีรษะกลางกระหม่อม เพื่อโอบรับปัญญาที่จักรวาลส่งให้ ขอบคุณทุกส่วน ขอบคุณสติ ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ โอเคนะครับ ชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ